มาหาจิบ ปับหยีปับเลย นี่ อุ้ยนอเขียวนอเขียว ออกก่อนซื้อนอครับผม อืม หาครับอืมนี่ หานอ อืม มา พี่แฟน มาพี่แฟน
ยังบ่เอาบ่
บอมา มาพี่
อันบักยาวบักใหญ่หนึ่ง
มาสาม มาสามคน นำทาง หมดก่อนเนาะทายกันแบบตัดช็อตเนาะก็เลยบ่ต่อเนื่องปานใด รอบนี้ขอแบบ ยาวๆเลย อืม อืมบรรยากาศดีครับมือ บรรยากาศดีแต่ว่าโอ้ นอนหน่อย เอาบอกนะครับเพิ่นมันหน่อยมันหน่อย เบบีครับบอกเบบี นี่โอ้นอนนอน กับนออุ้ยนอนแล้วเขาจะเอาไปแล้วนี่เอานอน นี่ มันต้องเถื่อกับมีเมียงใหม่มาจัวเนาะ กับ คนกินแน่ รัดกินน้ำเนาะครับผมอ่าแบ่งปันกันไป ตามมาครับ รู้สึกว่าสิบ่ท่านอวกคักเนาะครับมองนี้ไหม เห็นบ่ เนี่ยไปข้างในก็บ่ผ่านไปเนาะ เดี๋ยวส่องมันก่อน เดี๋ยวนี่ เจอเป้าหมายแล้ว เออ เป้าหมายเขา นี่ครับ นี่เอา โอ้ยตัวนี้ก็ถือจ้อกันครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปพิจารณากันอีกเทื่อนึง เออ โอ้โหหนาม อืมรอ ตัวนี้เที่ยงขึ้นกลางลำแล้ว นี่โอ้ นอน สวย เดี๋ยวเรานอนอีกก่อน มาสี่แต้ม ไปกันต่อครับมาได้บ่ มือกล่องครับเดี๋ยว เบิกข้างให้มือกล่องก่อน นี่ ต้นนี้บ่ค่อยชุ่มชื้นปานใดเนาะ เดี๋ยวเราเหยียบไปตาม เหยียบไปตามช่องน้ำไหล เคยออกหลาย นี่มันเคยออกหลาย เมาได้ประจำแต่ว่าตอนนี้บ่มีแล้ว เนี่ยยามมาเรื่อยๆครับ มาขอน้องเขียวอีกแล้วพี่น้อง น้องเขียวอีกแล้ว นี่โอ้เขียวเขียว สีเขียว เก็บหอมรอมริบไป อุ้ย โอ้ยงอใหญ่แห้งเลยนี่ งอน อะไรปะ ก็ เดี๋ยวมันก่อนนี้ก่อน เดี๋ยวไปเขาจะคิดว่าคืออะไร ก่อนนี้ก็ไม่มีโอ้โห โอ้มันเขาเจ้ามาหาเอา มันเขาเจ้ามาหาเอาละ ไป เข้าไป มองนี้ต่อ และก็จบเลยนะครับสำหรับวันนี้ นี่ครับ มีแต่ห้อยอารยธรรมที่เฮามา มาแกะ นี่ครับน้องกล้วยเป็น น้องกล้วยของไทบ้านเพิ่นเนาะ มันมาเลี้ยงเนาะครับผม ฝาแฝดกันมาสองตัวนะ
<laughs> น่ารักแท้
ปวดน่ารักเนาะ แบบทักทายผม อ้าว เนี่ยว่าซั่น โอ้ยมื้อนี้ครึ้มดีครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งหนองน้ำ เป็นจั่งใดอู้ มาหมดก่อนนี่ น้ำบ่ทันขึ้นคักเดะ น้ำยังอยู่อั่นพู้น ไอ้บางตอนยังย่างลงไปได้ยังบ่มีน้ำอยู่ มาหมดก่อน พาเราไปเบิ่งหน่อไม้นี่ จะมีไหมรอบนี้ รอบนี้ มีหรือเปล่า โอ้โหรอบนี้แห้งครับผม ตรงนี้ ระมัดระวังเด้อ รอบนี้แห้งมาก ไปขึ้นไปข้างบน เอามานะพี่ดีกว่า ระวังน้ำนะ ครับพี่ เดี๋ยวเขาเขาไปนี่ละ เดี๋ยวว่าขอมาดูตรงนี้ก่อน ได้ยินบ่ เสียงน้ำตก นี่ว่าน้ำตก น้ำตก ยังไงหนอเขียว เดี๋ยวลงไปเอาก่อน ลักทุลี หน่อเขียวหาหน่อ ไป เดี๋ยวลง เอาลงไปดอนนี้เลย ไป กลับมาที่ทางเข้าของเราเด้อ อันนี้เขาก็ อาจจะลงยาก เออ นี่ ทางลงเอง ระมัดระวังด้วยเด้อ อู้ มานี่พอนอนก่อนหมูเลย สองนอบักไงเลย เออโถ อืมอู้ยคุณน่ะ ไป น้อง น้องงามเท่ อู้คุณนอนหนึ่ง เก็บหอมรอมริบไป โอ้นี่ นอนกับงามเหมือนกันนะ อืม เขียวเขียวม่วงม่วงเนาะ ระมัดระวังหน่อยนะ ระวังน้ำนะ โอ้ นอเขียว อุ้ยสวยสวย ถ้าเป็นกอมองข้างน้ำไหลนี่ส่วนมาก สิบ่ค่อยออกหน่อเนาะบ่รู้ว่าเป็นหยัง เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ หมองน้ำไหลผ่านส่วนมากสิบ่ค่อยออกหน่อ แต่ว่าก็มีแหน่ โอ้ ป๊าดแท้ เบิ่งหน่อนี่ ป๊าดโต เบิ่งติล่ะ อู้อ้วนตึแฮงวะ
มันมีน้ำนำเนาะ
ตัวนี้มันอยากอยู่สูงแหน่เห็นบ่ผีน้ำมันไหลไปพีนะ มันก็เลยอยากสมบูรณ์เลยหม้องนี้ ถ้าเป็นหม้องน้ำไหลผ่านอีหลีนี่นี่คือจั่งซุมนี่ บ่ค่อยบ่ค่อยออกนี่เห็นบ่ออกอยู่หน่อเดียวนี่นี่ นี่อยู่หน่อเดียว โอเค แล้วจะไม่มุดนะ จะขึ้นบน อืม หม้องน้ำไหลผ่าน อืม บ่ค่อยออกเดะ หม้องใดที่น้ำไหลผ่าน เราต้องขึ้นมา สูงอีกนะ ถึงจะมี โอ้ยหน่อนี่แหม กำลังใหญ่เลยแฮง นี่ห้อยเขาเจ้าหาเข้าไป หน่อบักใหญ่เลย ระวังเด้อ
บ่ค่อยมีกอหน่อไม้เนาะมีแต่ต้นไม้
ฮะ
มีแต่ต้นไม้ กอหน่อไม้บ่หลาย
เบิ่งข้างหนองดีกว่า หม้องน้ำไหลผ่านนี่ ตัดถิ้มไปเลย บ่ค่อยออกเนาะ แทบสิบ่ออกเลยก็ว่าได้ นี่หน่อหนึ่ง จุดน้ำไหลผ่าน อุ๊ยหน่อหนึ่งโอ้ นี่นี่ นี่ โอ้ งามเลย หม้องนี้พอดีปุ๋ยมากองพอดีนะ นี่
แฟน นี่หน่อหนึ่ง
โอ้ หม่วงม่วงเลย ข้างในอีกเป็นเอาบ่
นี่อยู่ข้างนี้เด้
อืมนี่ สามแต้มได้มองนี้ บางเทื่อก็แนมบ่ค่อยเห็นเด้
<laughs> กลมกลืนเนาะ
<laughs> สีมันกลมกลืนนะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มพร้อม แนมยากเลย มา มาทางออกมาลงๆจักหน่อยนะครับ กลางกอ ฟังเสียงน้ำตก น้ำตก เฮ้ย โอ้ โห ไปได้อยู่ด้วยนี่ ก่อนนี่ พอคางน้องนี่ อืม ง่ายดี ว้าวสามแต้มครับผม เบิ่งก่อนครับ ไม้ก็จะรกนิดนึงนะครับผม ป๊าดเนี่ย นอนนี่ไหม ไปอุ้ยนอนนี่ใช่ปะ นอนโทษนอนเดียวเลยทีนี้ ไป ขาวจั่วเลย นี่นอนเดียวเลยเปิดก่อน นี่นอนเดียวป่ะ โอ้อยู่ข้างน้องสุดยอดแน่ครับ สมบูรณ์สมบูรณ์ ขุดเห็นไหม โอ้อยู่ข้างน้องนี่ดี นอนอย่างงามดีเนาะ ก็นี่ นี่มองละ นอนนอนสองนอน น้ำมองกันนอนเดียว ขออนุญาตเช็คข้างในก่อนเด้อ เลิกสายก็ได้ใช่ไหมพอแล้ว ยังยังนะครับ นอโจดไม้นี่ให้บ้านเขามาบ่ฮอดครับนี่เป็นนอแบบ มีแต่นอใหญ่ๆเบิ่งติล่ะคุณจนจนว่าขึ้นลำแบบ สุดท้ายก็ มีแมงมากินเนาะ เออให้บ้านมันเขาบ่หมุนเข้ามาได้แต่ผมหมุนเข้ามานี่ เบิ่งครับผมขึ้นลำเบิดเดี๋ยว เดี๋ยว นี่มาเบิ่งนอนเป็นไง เบิ่งสิล่ะ มันจะหน่อยยังไง อืม ซ้ำนี่คือว่าโอ้โหน้ำแตกน้ำแตกนี่สุดยอดแล้ว สมบูรณ์แห้งนี่นี่ เบิ่งนี่กอเดียวได้นี่ เดี๋ยวจะ จัดการกอเดียวให้เบิ่ง ปึ๊บ หกเนี่ยเนาะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าเขาว่าใดก็คือคุ้มค่าเนาะ นี่ นี่สิล่ะ โอ้ยทางหุ่นมีบ่แฟน ทางหุ่นบ่มีเนาะเบิดแล้วเนาะ
อืม
เบิดแล้ว นี่ เดี๋ยว นี่ขึ้นกลัวมันแล้วครับอู้เสียดายเนาะ ถ้ามันสูงหลายของกระเป๋าเนาะ แต่ซ้ำหนึ่งเอาประมาณนี้เด้อ เอาได้บ่เอาดีกว่า แม่นเบิดนี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะ ที่มันบ่สูง ข้างในก็มีอีก เดี๋ยว เดี๋ยวคอยเบิ่งข้างในก่อนเนาะรู้สึกว่าจะมีก่อน นอนใหญ่แห้งนะท้ายนี่แหละ เดี๋ยวหักมาให้ดู อ่อนแห้งนอนใหญ่แห้ง ตัวนี้ขึ้นล่ำไปแล้ว โอ้เสียดาย นี่ครับแต่มันหกหลายกัน ให้บ้านมันก็เข้ามาบ่ได้เนาะ เขาได้ซ้ำนี่แหละ ข้างหน้าหกแห้ง เพราะว่าแห้งแห้งหกแห้งกัวไง แห้งหกแห้งนอใหญ่เนาะพี่น้อง เออโอ้ย มึงเด้อ โอ้ย เอ้ยนี่จีละ แถมให้นอน เดี๋ยวไปเบิ่งฟังนี่ครับ นี่มาเบิ่งฟัง โอ้ โอ้ยเต็มไม้เต็มมือครับ เห็นบ่ ทางหลังก็มี หักหน่อไม้จนถุงมือขาด เออเอานี่ก่อนโอ้ย ขาวจั๊วเลยตัวนี้ มันตัวนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวกองไว้ก่อน เดี๋ยวลงมาเบิ่ง ฟังให้
ไอ้แฟนตัวนี้
มันหกมากครับมองนี้ นี่ ยอดเครือเขืองเนาะ อืม โอ้เครือเขืองกับบักงามเหมือนกัน ป๊อดนอนนี่ ไงครับ อืม แต่ว่าขึ้นล่ำไปแล้วครับนี่นอน สุดยอดเลย นี่ แอบขึ้นล่าหน่อยนึง อื้อหือ นะครับพี่ นอนเอาไว้ซะ วางไว้ก่อน ขึ้นล่าแล้ว ตัวนี้ปล่อยขึ้นล่ำไปเลย แต่ว่ามึงตัวผีไป นี่ นี่เพิ่นเอาไปแล้วนี่ อุ้ยใหญ่ครับนี่ ตัวนี้นะ แล้วตัวใด เพียงเขากลางนี่เอาอย่างไปจักหน่อย แต่บ่ใช่ปัญหา อืม ตัวนี้เอาอย่าง ตัวนี้อู้ขัดแล้วปล่อยซะตัวนี้ แต่ตัวนี้เอาได้อยู่ นี่ อาจจะมี เครื่องไม่เคลียร์เนี่ย บ่เป็นหยัง นะครับ นี่คุณอีกก้อนหนึ่ง อีกก้อน นี่ปะ ก้อนอู้นี่ดี นี่ นอนแบบเบิ่ม ตัวนี้ สมบูรณ์แห้งครับหม้องนี้ พี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวบ่ทันเบิด ยังมีอีกข้างใน ฟังทาง อืม โอเคหมดแล้วอันนี้ เบบีนะครับเขาปล่อยไป ให้น้องเดี๋ยวขึ้นล่ำต่อไป มา มามาเบิ่งหยอดเฮา เดี๋ยวให้มึงหยอด หยอดพร้อมกระสอบที่จะใส่ พอโชว์ไปนะ โอ้ย นี่นะครับมองที่มนเขามาเอาอย่างยากนี่ ยากแห้ง ขนาด อุ้ยนี่เหรียญหนึ่ง อ่า ลบตาไปอีกนอนหนึ่งเนาะ ตัวนี้ปล่อยขึ้นลำดีกว่านี่ ครับผมมีแต่นอแบบโอ้ยเบิ่งเด้อ ออด ถ่ายรูปนะแฟน
ถือขึ้นติล่ะ มันก็มีกดถ่ายอยู่ในวิดีโออยู่ หนึ่งสอง กดบ่ถูก เอาเดขาวๆมา
มันหนัก อู้หนักแฮะ เอาปะ
เออ
โอ้โห ถ่ายวิดีโอต่อบ่เนี่ยโอเคโอ้ โอ้ยบอกเลยครับมองนี้มองนี้มองเดียวนี่ เอาอีกก้อนหนึ่งกัน นี่ โอ้ยมองเดียวนี่ รอซะเหงื่อแตกเลยครับมองนี้ คือว่าเนาะมองนี้แถวบ้านมันเขามาบ่ได้เนาะเพื่อนเนาะ
เขามาได้เราเขาบ่เขามามันหกเนาะ
เออเพราะว่าเห็นเพิ่นมาหักอยู่นี่อยู่นอนหนึ่งเนาะนอนไปกอหนึ่งนี่ นะครับมองถ้ามองได้เขายากแน่นี่บ่ โอ้การันตีเลยครับว่า มีแต่นอเบิ่มๆใหญ่ๆเนาะ อืม มึงดีหรอกูเนาะ อันนี้นอโจดนี่ถือว่า นอใหญ่แห้งนี่ถ้าซ้ำนี่เพราะปกตินอโจดมันสิบ่ใหญ่อะนะ อืมปกติหน่อโจดเราไปหากันทั่วมากไอ้ทั่วไปเนาะครับอยู่ซ้ำนี่คือแบบว่าใหญ่แรงเลยนี่ซ้ำนี่ แต่ว่าเขามาไม้นี่มีแต่แบบพี่ นะครับ เพราะพื้นที่มันก็ดีพอหม้องนี้มันก็เป็นโพนเนาะมันหนึ่งมันหนีน้ำได้เนาะครับ เป็นหนีน้ำได้แล้วก็เป็นดินล้วนๆอยู่นี่ มันก็เฮ็ดให้มี ซาก พืชซากหยังไหลมาทับถมกันนะครับเป็นปุ๋ย ต่อไปก็เลยอุดมสมบูรณ์แนวหม้องนี้ไป โอ้ย เกือบเต็มซองครับไม้เดียว มึงเดียว จุ สุดยอดไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปไม้ขางน้องตัวเนาะ ไม้นั่นก็คือจบเลยสำหรับมื้อนี้ไป